สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้เห็นหัวข้ออาจจะงงๆหน่อยนะครับ มันไม่ใช่เป็นคำชวนนะ มันเป็นคำถามนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยพระวจนะของพระองค์ ทำความเข้าใจเราให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ได้ เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับ วันนี้โรมบทที่ 3 ข้อ 5 ถึงข้อ 8 เป็นคำถามว่ามาทำชั่วกันเถอะไหม ความดีมันจะได้เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ ใน โรมบทที่ 5 ข้อ 8โรมบทที่ 3 ข้อ 5 ถึงข้อ 8 นะครับ บอกงี้ครับว่า และถ้าความชั่วร้ายของเราเป็นเหตุให้เห็นความชอบธรรม เดี๋ยวขยายหน่อยนะครับ ถ้าความชั่วร้ายของเราเป็นเหตุให้เห็นความชอบธรรมหายไปแล้ว ไม่ เอาใหม่เอาใหม่ และถ้าความชั่วร้ายของเราเป็นเหตุให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้า เราจะว่าอย่างไร จะว่าพระเจ้าทรงพระพิโรธโดยไม่ยุติธรรมอย่างนั้นหรือ ข้าพเจ้าพูดอย่างมนุษย์ เปล่าเลย เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว พระเจ้าจะทรงพิพากษาโลกได้อย่างไร แต่ถ้าสัจจะของพระเจ้าปรากฏมากยิ่งขึ้นเนื่องจากการมุสาของข้าพเจ้า จนทำให้ข้าพเจ้าได้ จนทำให้พระองค์ได้รับเกียรติแล้ว ทำไมข้าพเจ้าจะต้องถูกพิพากษาว่าเป็นคนบาป และทำไมเราจึงไม่ทำความชั่วเพื่อความดีจะเกิดขึ้น ตามที่มีบางคนดูหมิ่นและนินทาหาว่าเราได้กล่าวอย่างนั้น การลงโทษคนเช่นนั้นก็ยุติธรรมแล้ว โอ้โห เป็นไงครับ อ่านแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณง่วงๆอยู่เพิ่งตื่นมานะ คุณจะเห็นคำถามเยอะมากนะครับ คำถามแรกนะครับว่า เราจะว่าอย่างไร จะว่าความพิโรธพระเจ้าไม่ยุติธรรมเหรอ พูดอย่างมนุษย์นะครับ เปล่าเลยนะ ความยุติธรรม พระพิโรธของพระเจ้านั้นยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ พระเจ้าจะพิพากษาโลกได้อย่างไรถ้าพระองค์ไม่ยุติธรรมนะครับ ต่อไปนะ ถ้าสัจจะปรากฏมากขึ้นเนื่องจากการมุสาของเรา ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติไง การมุสาของเราทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติ เอ้ย แปลกๆ คิดแปลกๆ ทำไมเราต้องถูกพิพากษาว่าเป็นคนบาป เหมือนกับว่าเราเป็นคนช่วยไง ให้เห็นความชอบธรรมใช่ไหมครับ อ้าว ผมว่าภาษาอันเนี้ยงงๆ เรามาดูภาษาเข้าใจง่ายครับ เข้าใจง่ายเขาพูดอย่างนี้ครับว่าเราจะพูดอย่างไรดี ถ้าการที่เราทำผิดจะทำให้เห็นความดีของพระเจ้าเด่นชัดขึ้น การทำผิดทำให้เห็นความดีชัดขึ้น จนว่าพระเจ้าไม่จะว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมที่ลงโทษพวกเราหรือพูดแบบคนทั่วๆไปนะครับ ไม่มีทางถ้าพระเจ้าไม่ยุติธรรม พระองค์จะมาตัดสินคนทั้งโลกได้อย่างไร นี่คำถามอีกแล้วนะครับ แต่คุณอาจจะเถียงว่าถ้าการที่ผมไม่ซื่อสัตย์นั้นทำให้เห็นความซื่อสัตย์ของพระองค์เด่นชัดขึ้น และทำให้พระองค์ได้รับเกียรติ ถ้าผมไม่ซื่อสัตย์จะทำให้เห็นว่าพระองค์ซื่อสัตย์ ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเหมือนผมช่วยพระเจ้าจะมาลงโทษผมทำไมนะครับ ทำไมคุณไม่พูดอย่างนี้เสียเลยล่ะเปาโลถามนะครับว่ามาทำความชั่วกันเถอะความดีจะได้เกิดขึ้นไงนะครับให้พูดอย่างนี้ไปเลยถ้าคิดแบบนั้นนะครับเหมือนกับที่มีบางคนใส่ร้ายเราหาว่าเราพูดอย่างนั้นนะครับเปาโลไม่ได้พูดอย่างนี้นะแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ชวนคุณนะครับว่าให้มาทำความชั่วกันเถอะนะครับเพราะว่าพวกนี้จะถูกลงโทษเอาละครับเรากลับมาที่ข้อความของมันกันครับว่า ทำไมเราจึงไม่ทำความชั่วเพื่อความดีจะเกิดคำตอบก็คือเราไม่ทำนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเราจะถูกลงโทษถูกไหมครับแล้วก็คนอื่นก็จะเห็นว่าคนที่ ถูกลงโทษผู้นั้นยุติธรรมแล้วพระเจ้ายุติธรรมครับ ก็คือว่าถ้าเราจะคิดว่า เราเป็นคน พูด โกหกเพื่อจะให้มีความจริงเกิดขึ้น หรือเราคิดว่าเราจะยอมเป็นคนชั่วเพื่อจะได้มีคนดีเราเป็นผู้ร้ายเพื่อจะมีคนเป็นพระเอกความคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับเปาโลบอกว่าถ้าคิดแบบนี้เนี่ยถูกลงโทษก็สมควรแล้วยุติธรรมแล้วนะครับ วันนี้อยากให้เรามองภาพนี้ครับพระคัมภีร์บอกว่า ถ้าความชั่วร้ายของเรา เป็นเหตุให้เห็นความชอบธรรมพระเจ้า มันก็ไม่ใช่ว่าเราควรจะทำชั่วเพื่อให้เห็นว่าพระเจ้าดีใช่ไหมครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยพระเจ้าจะพิพากษาโลกด้วยความยุติธรรม ถ้ามีสัจจะพระเจ้าปรากฏขึ้น มากขึ้นเนื่องจากคนทั่วไปโกหก ไม่ได้หมายความว่าการโกหกเป็นการช่วยพระเจ้านะครับมีคำถามที่น่าคิดมากนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่ายูดาสคือผู้เสียสละ เราคิดว่าเขาคือผู้เสียสละที่ยอมทรยศพระเยซูเพื่อจะให้คนอื่นเป็นคนดีหรือเพื่อจะยอมเป็นผู้ร้ายเนี่ยคุณคิดว่าเขาดีไหมครับ มีบางคนยกย่องเขานะมีบางลัทธิยกย่องเขานะครับ ไม่ถูกนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องทรยศพระเจ้า เพื่อ จะให้พระเจ้าดูดีหรือเพื่อให้คนอื่นเป็นพระเอก นะครับเพราะว่า คนที่จะทรยศคนที่โกหกคนที่ทำความผิดบาปถูกล่อลวงโดยมารครับไม่ใช่ทำเพราะว่าพระเจ้าครับนั้นวันนี้พระคัมภีร์บอกเราครับว่า เราจะไม่ทำอย่างนี้ครับเราจะไม่ทำความชั่วเพื่อให้ความดีปรากฏนะครับเราจะไม่ พยายามเป็นคนไม่ดีเพื่อจะให้สังคมเห็นคนดีมีแต่ว่าเราครับต้องเป็นคนดี และเราถูกสร้างมาเพื่อเป็นคนดีครับ พระคัมภีร์กำลังบอกว่าคนไหนที่รับพระเยซูคริสต์เข้ามาในใจแล้วคนนั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ เป็นคนถูกสร้างใหม่ธรรมชาติเก่าๆก็จะหมดไปครับเราจะไม่มีความปรารถนาที่จะอยากทำชั่วครับถ้าทุกวันนี้เรายังทำชั่วอยู่เป็นเพราะว่ากิเลสในตัวเราชักนำเราและเราก็ถูกล่อลวงไปเราก็หลง และเราบางคนอาจจะพลาดทำความผิดบาป นั้นวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะคิดได้ครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนไม่ดีเพื่อจะให้มีคนดีครับเพราะจริงๆแล้วคนดีมีน้อยเหลือเกิน นะครับวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่รักษาความดีรักษาการมีชีวิตที่พระเจ้าสร้างคุณ นะครับ ดังนั้นวันนี้ไม่ใช่คำถามนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เป็นหัวข้อเรียกคนเข้ามาดูครับ เพราะว่ามันเป็นคำถาม โดยเฉพาะคุณจะเห็นในฉบับเข้าใจใหม่เข้าใจง่ายนะครับ เขาใช้คำนี้เลยนะครับว่ามาทำความชั่วกันเถอะ ความดีจะได้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วผมก๊อปปี้มาจากฉบับนี้ครับ แต่ว่าเราจะไม่พูดอย่างนี้นะครับ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำดีครับ และวันนี้เราควรจะบอกว่ามาทำความดีกันเถอะครับ เพื่อความชั่วจะได้หมดไปจากสังคมนี้ครับ ให้เรา ร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เราเข้าใจพระวจนะพระองค์ อย่าให้เราอ่านบางครั้งแล้วก็แค่สนใจหรือได้ยินแค่บางคำแล้วก็เอาไปคิดว่าพระเจ้ากำลังพูดกับเราแบบนั้น แต่ให้เราเข้าใจเนื้อความทั้งหมดที่พระองค์กำลังบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนไม่ดี เพื่อจะให้มีความดีเกิดขึ้น เราเองต่างหากต้องพยายามที่จะช่วยกัน เปลี่ยนสังคมสร้างสังคมที่ดีขึ้น พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ระลึกถึงพี่น้องคนไทยหลายคนที่มีโอกาสจะเปลี่ยนสังคมด้วยการเลือกตั้ง ขอพระเจ้าใช้เราที่จะเลือกคนที่ดี คนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเพื่อเราจะสามารถนำสังคม นี้ไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องได้ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ไม่รู้ยังไงเป็นการไปอธิษฐานเผื่อเลือกตั้งได้นะครับ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ